มันเหมือนกัน
เอาละครับ hero pick up ครับทำไงฮะ
เต็ม แล้ว Hero Pick Up กด4อ่ะนี่เฮ้ยเฮ้ยมันได้
เจ็ด
ดาร์ธ Vader มาแล้วเว้ย
ตรงกาย The Force be with you come to dark side ใช่ ดื้อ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 
คือ นานๆทีมันจะมีคนได้ไงซึ่ง มันไม่เคยได้กับพวกเราสักทีอ่ะ ตั้งแต่เราเล่นกันมา 2 วันอ่ะ
ดูกระโดดดิดูกระโดดดิ
ไม่เคยอ่ะ
ดูกระโดดดิ
มันกระโดดได้2ที
ไอ้โหดู
กด1ใช้สัมพลังกด2ใช้ป้องกันกด 3นี่
เจ้าโดนข้าจับแล้ว ตาย
โอ้ยเยอะ กด2นี่ป้องกันปืน
เจ้า
กดใช้พลังดิ
อ่ะแล้วกูโยนดาบไปทำไมเราไม่มีดาบใช้เนี่ย
กดชิปวิ่งนะรู้ยัง ปุ๊บ
เจ้าโดนข้าจับแล้ว โอ้มันมากบอกเลย นี่ปัดปัดปัดทิ้ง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 
ทิ้งเลยเนี่ยโอ้โห
มองโยโยโมโมจิ้วจิ้วจิ้วปิ้วปิ้วเป็นไงดูดูยิงเข้าที่ไหนยิงเข้าที่ไหนโหนี่มันสวะจริงๆ
โอ้นี่ไง
เข้าไปในฐานเลยเข้าไปในฐาน
มึงมาเลย
เอาไปถามเลยโอ้
เป็นยังไงล่ะเป็นยังไงไอ้
โอ้ยเก้
นี่นะ
ตายแล้วน่ะเลือดเหลือ4เนี่ย
เลือดเหลือสี่ก็ยังฆ่าคนได้พี่เชื่อไหม
หนึ่งยัง
โอ้ยเจ้าเอือ
ตาย
จะบอกว่าเมื่อกี้คือมันมาก สุดยอด คุ้มค่าจริงเลย